ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับซึ่งทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็จะมีเรานักเรียนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงนะครับแฟนๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจากทางบ้านที่สมัครเข้ามาทาง Facebook ของรายการเราเพื่อมามีโอกาสได้ทำอาหารไปพร้อมๆกับเชฟของเราตอนนี้ต้องมาพบกับนักเรียนของเราวันนี้ก่อนครับ คุณเชาๆครับ
ครับ
เพื่อนๆของเราวันนี้มีใครบ้างครับ
ท่านแรก เชน nice to meet you ครับ ครับ ท่านที่สองดีเจดาด้าจาก เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม ครับ ท่านที่สามครับน้องแกปเปอร์ครับผม
ครับ
และอีกสองท่านจากทางบ้านน้องอีฟครับ และตามมาด้วยน้องนัทครับผม
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงการทำอาหารแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ของเชนนี่นะครับ
ของผมจะเน้นแบบง่ายๆ
ถูกต้อง
ไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่ดาวไข่ตุ๋นเบคอนไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ถ้ากินสดได้ก็คงทานสด ตรงนี้เพราะว่าง่ายสุดๆนะครับมาถึงดีเจดาด้า
นี่
คนนี้นี่ความอร่อยเรื่องการทำอาหารไม่ต้องพูดถึงใช้เสน่ห์ปลายจวักมัดใจสามีนักบินด้วย ไม่ว่าจะบินอยู่ที่ไหนต้องกลับมาตายอยู่ที่รังดาด้า ต่อไป
ครับ
น้อง
แกปเปอร์
แกปเปอร์ของผมเป็นคนที่ชอบการ mix and match
อ่า
เป็นคนที่ชอบมีความคิดสร้างสรรค์ส่วนน้องอีฟล่าสุดได้ข่าวว่ามีความใฝ่ฝันอยากเปิดร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แนวไหนคะอีฟ
ก็เป็นแนวไทยๆอะค่ะ
ไทยๆน้องนัทนี่คือเป็นคนชอบการทำอาหารตั้งแต่เกิดเลยครับ
นะครับ แล้วท่านต่อไปครับ ตั้งแต่เกิดเลย
แล้วที่สำคัญน้องนัทบอกว่าไอดอลของเขาในการทำอาหารคือใครฮะ
เชฟชุมพลครับ
นี่แหละ
เอาใจสุดๆแล้ว
สุดยอด
สมัครกันเข้ามายังไงครับทางรายการเรา
ทาง Facebook ครับผมเป็นแฟนเพจทาง Facebook
ครับผมวันนี้ชอบแบบไหนได้อย่างนั้นครับเพราะว่าเชฟที่จะมาสาธิตทำอาหารวันนี้เป็นเชฟอาหารไทยครับเชฟชุมพลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงวันนี้มาพี่ชุมพลมีแฟนคลับตัวจริงมาอีกแล้ว
โอ้โหว่าน่าคุ้นๆนะเคยเจอกันอยู่แถวในงานเกี่ยวกับเชฟในประเทศไทย
โอ้
ไหม
โห วันนี้พิเศษหน่อยเปลี่ยนจากของที่มีรสชาติจัดๆแบบอาหารของคาวเราจะมาเปลี่ยนเป็นอะไรครับวันนี้
มาเปลี่ยนเป็นอาหารชาววังหรืออาหารโบราณเป็นช่อม่วงนั่นเอง
โอ้
ช่อม่วง
นะครับ ช่อม่วงมีสองชนิด
ครับ
เป็นทั้งของคาวก็ได้เป็นทั้งของหวานก็ได้
อ่า
แต่วันนี้จะเป็นของคาวครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้ผมว่าเราก็อย่ารออะไรกันเลยดีกว่านะครับไปพบกับวัตถุดิบเลยครับ
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนูก็มีดังต่อไปนี้ครับ ดอกอัญชัน เนื้อไก่ หอมหัวใหญ่ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ด เกลือ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้าใหญ่ม่อม
พระเอกของเราจะมีช่อม่วงเนี่ยสี
ครับ
สีจริงๆเราต้องสีจากดอกอัญชันเท่านั้น
ครับ
นะครับซึ่งเราไม่ใช้สีจาก สังเคราะห์เลยใช้สีธรรมชาติ
พี่ชาวครับจะส่งใครมาดีครับ
ครับ อาหารชาววังนี่เลยครับต้องคุณดาด้าฮะ
บอกว่าชอบทำขนมด้วย
ถูกต้อง
ต่อไปครับ
นี่เลยอีกหนึ่งท่านสาวของเราน้องอีฟครับดูจากการทำผมแล้ว
อ่า อ่า
ต้องเป็นคนสมัยก่อนแน่ๆเชิญเลยครับน้องอีฟ
นะครับผม เชิญเลยครับ
มามามาอีจ๋า
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวอันดับแรกผมต้มน้ำนะครับตัวนี้ต้องต้มน้ำให้ให้ร้อนนะฮะ
ครับต้มน้ำนะครับมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดเตาให้
ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็ดอกอัญชันเนี่ยเอาใส่กระมังไว้เลยนะครับ
นะครับ
ตอนไส้เนี่ยเราใช้ใช้น้ำมันเล็กน้อย
ครับ
รากผักชีพริกไทยนะฮะกระเทียมลงไปผัดก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เอาไก่สับเนี่ยลงไปนะครับ
ฮะ ครับ ใช่ครับ
โอเค
ดูลงเลย ด้า
ฮะ
เป็นไงบ้าง
กลิ่นเริ่มไหม้แล้วฝั่งนู้น
สีไหมฮะตอนนี้น้ำร้อนนะฮะพอน้ำร้อนเราก็
ครับ
ใส่
อ๋อมาเทใส่ลงไปในอัญชันของเรานะครับ
ดอกอัญชันเลย ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยสี
ครับเอาสีของอัญชันมากรองนะครับ
สีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ครับนี่คือสีธรรมชาติจริงๆนะครับ
นะครับ จากสีจาก
สวยงามมากครับ
นะครับประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง
ใช่
สีมันจะออก น้ำเงินนิดๆเพราะนั้นเนี่ยเราจะให้เป็นสีม่วงได้ก็คือใช้น้ำมะนาว
อ๋อนี่เหมือนเหมือนวิทยาศาสตร์เลยเหมือนเคมีเลย
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช้น้ำ แต่ทีนี้เนี่ยนี่ก่อนที่ไม่ใส่น้ำมะนาวนะ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวใส่น้ำมะนาวไป
ซิตริกแอซิดเข้าไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนสี
เฮ้ยมัน เออมันเปลี่ยนเลยอ่ะ
ครับปุ๊บเดียว ออกสีจะออกเป็นไวน์แดงประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
นะครับ
อ่าออกอ๋อ เป็นม่วงมาอย่างนี้เลย นะครับ
นะฮะนี่ออกสีม่วงไหมโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราใช้แป้งลง
สวยมาก
ที่กระทะเลย
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
เลยนะครับอ๋อ
ด้ามาดูด้วยนะเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่อง
นะครับ ทีนี้ต้องใช้ ไฟอ่อนๆเลยเพราะนั้นเนี่ยต้องต้องคนต้องระวังไหม้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเห็นไหมฮะตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว
ผัดไปจนงวดเลยใช่ไหมฮะ
งวดเลยฮะตัวนี้
อ๋อ
เอ่อทางด้านหลังผมนี่
ครับ
ไม่แล้วครับ
เรียบร้อย
แป้งไหม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของน้องอีฟ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งตั้งไฟเอาไว้เอาข้างนอกก่อน
ครับ ปิดไฟก่อนนะครับโอเค
นะครับเปิดไฟก่อน
ด้าถ้าพี่เป็นด้านะพี่
โอเค ใส่ใส่ตัวนี้
อ่า
ซื้อกินดีกว่าด้า
ด้วยกันนะฮะผมว่าเอาเอาเอาสูตรเดียวดีกว่า
พี่ซื้อให้แฟน
เอาแป้งสูตรเดียว
เดี๋ยวก่อนนะ
กินดีกว่า
นะครับคนให้ละลายแล้วค่อยตั้งไฟ
ถ้ามันจะยากขนาดนี้มาแบ่งแป้งจากเชฟก็ได้นะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารทุกอย่างถ้าเกิดสูตรได้ได้แม่นแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะผมว่าความแตกต่างกันไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะมีเยอะนะคราวนี้ก็อยู่ที่เรื่องการปรุงรสชาติแล้วใช่ไหมอย่างเช่นไส้หรืออะไรแบบนี้
นะฮะ อย่างอยู่ที่ อยู่ที่เทคนิคแล้วฮะ
ครับ
มันจะเป็นดอกไม้ไหม หรือจะเป็นก้อนอิฐ
ครับผม
เสร็จแล้ว
ใส่ไส้
ใส่ไส้นะครับไม่ให้เยอะแล้วก็ไม่ให้น้อยจนเกินไปให้ balance กันเสร็จแล้วก็
ครับ ปิด
ปิดอันนี้เป็นลูกม่วง
ครับ
ยังไม่ได้เป็นช่อ
ครับ
นะฮะตอนนี้ที่เป็นช่อเนี่ย หยิบหนึ่ง
จีบกันอย่างนี้เลย
ก็ก็ละเอียดนิดนึงนะครับมันจะเป็นกลีบดอกไม้ไงเราก็จะอ่าไล่ลงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็วางนะฮะวางไว้อย่างนี้นะครับครับไปอย่างนี้ก็จะได้หนึ่งช่อ
โอ้โหสวยนะครับ
ด้า
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ไปได้ด้วยดี
ทำกันเงียบมาก
เสร็จแล้วเนี่ย ใช้ใบตอง
ครับ
วางนะฮะ
วางอ๋อยกออกมาแบบนั้นก่อนไม่ใช่วางไป
ก่อนที่จะนึ่งเนี่ย ต้องคนพรมน้ำมนต์หน่อย
อันนี้ก็คือประมาณห้านาทีก็จะออกมาเป็นพร้อมเสิร์ฟแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็เหลือแต่การจัดแต่งของของหน้าตาที่จานอย่างเดียว
จัดแต่งผมมีของพิเศษมาวันนี้
เจ้านี่เนื้อไก่ออกก่อนนะครับ
วันนี้เราทำอาหารชาววังทั้งทีใช่ไหม
ครับผม
เราก็
มาครับ
นะครับผมยกออกแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้สีจะสีม่วงเลยนะฮะสีเข้มเลย
ตักขึ้นมานะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะวางห้าชิ้นเพราะนั้นก็จะมีผักชี แนมเป็นอย่างนี้
ดอกอัญชันสดนะครับ
อัญชันสด
จ้าจ้าจ้า
ก็ปิดไปนิดนึง
ครับพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
นะครับ
นี่
โอ้โหสวยงาม
และนี่คือเมนูช่อม่วงไส้ไก่เนื้อแป้งที่นวดเคล้ากับน้ำดอกอัญชันสีสวยใส่ไส้ด้วยเนื้อไก่ที่ผัดกับเครื่องเทศนำไปนึ่งเสร็จพร้อมเสิร์ฟเป็นอีกหนึ่งเมนูความอร่อยที่น่าทานซะเหลือเกิน
ครับตอนนี้ก็ของเชฟชุมพลนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอของคุณดาด้ากับคุณอีฟนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาชิมกันแล้วมาดูว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นประจำสัปดาห์นี้ครับ ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในการทำของว่างที่ประณีตมากๆละเอียดมากๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องเริ่มชิมของเชฟชุมพลก่อนเลย
ครับ
ผมเชิญเลยครับ
เอิงเอิง
อันนี้ครับอันแรกเลยครับอันแรกเลยครับ
แทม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 ขออนุญาตนะครับ
แบง นะครับอันนี้มีทำเผื่อมาถึงผมด้วย
ต้องทานแบบคำเดียว
ต้องคำเดียวรู้เรื่องเลยครับ
เป็นไงครับพี่เชาเชา
สุดยอด
เป็นของวันที่ตื่นนะ
ใช่มีความเผ็ดนำมาและมีความนุ่มของแป้ง
ครับ
แล้วก็ไส้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่กลมกล่อมเมื่อ mix รวมกันรวมกับสลัด ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัว
ครับผม
สำหรับอาหารว่างอย่างนี้ครับ
เอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงนาทีนาที
เดี๋ยวผมขอไปเข้าน้ำก่อนนะครับ
ใจเย็นดิ
กินได้เชฟกินได้
กินได้เริ่มของคุณดาด้าก่อน
ค่ะ
นะครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ดาเอาพริกไปโปรยอยู่ข้างๆแบบ
พริกอะหยิบหยิบกันได้
รสชาติต่างกันมากครับ
โอ้โห
พูดเกินไป
ชัดไหมพี่
ของได้ได้ใช่ไหม เหมือนกินกุ้ยช่ายดีๆมันคือกุ้ยช่ายเลย แป้งมันโคตรหนาครับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือกุ้ยช่ายอร่อย
เอาล่ะต่อไป
ของ
ครับผม
จะเสีย
สุดท้ายของน้องอีฟ
อ่ะเอาเลยก่อนเลยอ่ะ
ๆครับผม โอ้โห
อันนี้อันนี้ไส้ดูใหญ่นะ
ของน้องอีฟนี่เหมือนของเชฟมากเลย
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
พี่คิดว่ามันคงไม่ใช่โศกนาฏกรรมนะ
อ่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
สำนักเดียวกัน
เป็นยังไงน้องนัท
คล้ายๆกับที่ได้เลย
ใช่ครับ
นัทก็พูดเกินไปแต่ของน้องอีฟเนี่ยมันคือก๋วยเตี๋ยวหลอด มันคือก๋วยเตี๋ยวหลอด
กำลังจะพูดแต่ยังพูดแล้วคือก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่มันพูดมันใช่
เป็นไงครับคุณเชน
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเหมือนกัน
ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
พี่บอกแล้วว่าคู่นี้กินกันไม่ลง
เอาล่ะก็ได้ชิมกันไปแล้วนะครับของทั้งสองคนนะครับคะแนนก็ออกมาแล้วนะครับผมคุณเชาเชานะครับผม สงสัยจะชอบกิน กุยช่ายนะให้คุณดาด้านะครับ
นี่
คนต่อไปคุณเชนนะครับให้คะแนนกับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ น้องแรปเปอร์นะครับ ชอบทาน เราไม่เรียกชอบม่วงละเราจะเรียกมันเป็นนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ นะครับและสุดท้ายนะฮะน้องนัทนะครับเลือกที่จะ ชอบของ น้องอีฟครับ แสดงว่าวันนี้นะครับผู้ที่ได้รับใบประกาศนียบัตรนักเรียนดีเด่นจากโรงเรียนกระทะเหล็กก็ได้แก่น้องอีฟครับ
เปิดร้านเลยก๋วยเตี๋ยวหลอดฟิวชั่น
และก็ต้องขอขอบคุณเชฟกระทะเหล็กของเราเชฟชุมพลมากๆที่วันนี้มาสร้างสรรค์อาหารให้กับเราครับสวัสดีครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรานักเรียนเพื่อนๆของเราด้วยครับ สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับกับการทำอาหารนะครับในรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยของเราอย่าลืมนะครับสมัครกันเข้ามาเยอะๆทาง Facebook และก็ไม่ต้องห่วงครับวัตถุดิบที่เหลือของเรานะครับทางรายการทุกสัปดาห์เราก็จะมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปวันนี้เวลาหมดแล้วมาสนุกกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ